สวัสดีค่ะ ดรพัชรินทร์ ซำศิริพงศ์ค่ะ จบปริญญาเอกนะคะ จากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ สาขาอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรมและสังคมค่ะ เป็นนักศึกษารหัส ห้าสี่ นะคะ ปัจจุบันทำงานทางด้านการเมืองค่ะ ความผูกพันที่มีต่อมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของมิตรภาพนะคะ เพื่อนๆที่เราเรียนนะคะ และที่สำคัญก็คืออาจารย์ค่ะ ที่คอยให้คำแนะนำเรานะคะ ตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่เราเรียนแล้วก็จนที่เราจบไปค่ะ ส้มก็คาดหวังค่ะว่ามหาวิทยาลัยนี้นะคะ จะยังคง พัฒนานะคะ แล้วก็ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพต่อไปค่ะ ง่ายๆค่ะ เราจะทำอะไรนะคะ เราต้องศึกษารู้ให้จริงนะคะ และพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดจนบรรลุเป้าหมายนั้นค่ะ ก็สำหรับน้องๆในยุคปัจจุบันนะคะ พี่ส้มก็ขอฝากว่า ยุคนี้นะคะเป็นยุคเทคโนโลยีนะคะ เป็นยุคโลกาภิวัตน์แล้วค่ะ การศึกษาเราไม่ได้มีเฉพาะในห้องเรียนนะคะ แต่เราสามารถที่จะศึกษาได้ในทุกๆทางนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทางสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าที่อื่นๆนะคะ
นิภาวรรณวงใหญ่นะคะ ปีการศึกษา ห้าเจ็ด ค่ะ จบจากคณะสังคมมหิดลค่ะ ความผูกพันน่าจะเป็น อาจารย์ เพื่อนทั้งที่เรียนทั้งเพื่อนร่วมงาน รวมถึงสภาพแวดล้อมที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ ก็ มหาลัยมหิดลเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งนะคะ คือเรามีทั้งอาจารย์ที่เก่ง มีงานวิจัยที่ ที่เป็นที่ยอมรับระดับต่างชาติ คาดหวังว่ามหาลัยก็ยังจะ คงเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งตลอดไป ในด้านการศึกษาการวิจัย จริงๆไม่มีอะไรที่ ที่เป็น ที่เป็นสูตรสำเร็จอะค่ะ คงคิดว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอะแล้วเราตั้งใจกับมันจริงๆ มันเชื่อว่ายังไงก็คงสำเร็จดังที่เราตั้งใจจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนี่ปาจรีสังคหะนะคะ เป็นศิษย์เก่าจากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ค่ะ ปริญญาโทค่ะ สาขาสังคมศาสตร์และสุขภาพ รหัสปี ห้าเก้า ค่ะ ความผูกพันกับมหาวิทยาลัยนะคะ ก็เป็นเรื่องของคำสอนของพระบิดาที่สอนว่าให้เราทำประโยชน์เพื่อสังคม แล้วเราก็ มาเรียนในสาขาที่เน้นทำประโยชน์เพื่อสังคม เราก็จะมีความผูกพันกับมหาลัย แล้วก็ผูกพันกับคำสอนของพระบิดาค่ะ คือสิ่งที่จะได้ไปก็คือเรื่องของความรู้ ความรู้แล้วก็ศักยภาพในตัวเองที่ได้จากการเรียน แล้วก็ รวมทั้งคณาจารย์ที่ให้ความรู้เราก็มีศักยภาพเช่นกัน หวังว่าจะเป็นนักวิจานักวิชาการและนักวิจัยที่ดีทางด้านการแพทย์ ต่อไปอะค่ะ ก็คือเคล็ดลับก็คือการทำอะไรที่มีระบบระเบียบ การแบ่งเวลากับทุกๆเรื่องค่ะ เรียงลำดับความสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการเรียนก็ต้องเรียงลำดับตอนนี้อันดับหนึ่งค่ะ น้องๆในปัจจุบันนะคะที่เป็นน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ที่มหิดล เนี่ยก็คือว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ ที่เราจะสำเร็จในการศึกษา อันดับแรกเราต้องมีเรื่องของ passion หรือว่าแรงบันดาลใจค่ะว่าเรามีเป้าหมายอย่างไรจะสำเร็จในการศึกษาเราก็ขอให้ตั้งใจทำมันให้สำเร็จอย่ารอเวลาค่ะ แบ่งเวลาให้ดีค่ะ